สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรก หากท่านเกิดในลัคนาพิจิกท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวพระเกตุค่ะจะย้าย ครั้งนี้นะคะย้ายในวันที่ 4 พฤศจิกายนยาวไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะเรียกได้ว่ายาวไปจนถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะคะบวกลบแล้วก็กินระยะเวลาเกือบจะ 2 เดือนเต็มกันเลยทีเดียวในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีพิจิกไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามหรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาให้ท่านใจเย็นๆนะคะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวท่านให้ได้อย่าใจใหญ่ อย่าโลภมาก อย่าใจนักเลงที่ต้องเตือนก่อนก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นั้นมักจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อยมีดวงได้แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าและอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะเพราะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากขึ้นท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมี connection เพิ่มขึ้นจะได้รู้จักกัลยาณมิตรจะได้รู้จักกับเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะเอาใจไปผูกพันกับคนใกล้ชิดบางคนมากกว่าปกติค่ะจะมีใครบางคนทำให้ท่านต้องเป็นห่วงหรือมีเรื่องที่ทำให้ท่านต้องคิดเกี่ยวกับตัวเขามากกว่าช่วงที่ผ่านมาเช่นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่านอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานบางคนหรือว่าบุตรหลานคู่ครองคนรักนะคะถึงได้คอยเตือนให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก ในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่ท่านวิตกกังวลใจอยู่นั้นอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคิดหรือวิตกกังวลใจก็ได้อย่าเป็นห่วงคนอื่นมากจนเกินไปนะคะเดินทางสายกลางค่ะอย่าคิดเล็กคิดน้อยอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านโดยเฉพาะหากท่านอยู่กับคู่ครองหรือว่าคนรักแต่หากไม่มีคู่ครองคนรักหากท่านอยู่กับเพื่อนร่วมงานนะคะก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา หากเป็นเรื่องงานขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมค่ะ เพราะช่วงนี้คนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน มักจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจ หากบางท่านสมมุตินะคะ ท่านทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าท่านเนี่ยอยู่คนเดียวทำงานมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือว่าทำงานอิสระ แต่ว่ามีหุ้นส่วนมีคู่ค้าคู่สัญญา ช่วงนี้ท่านอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป ระวังเขาจะทำให้งานของท่านมีปัญหาติดขัดล่าช้า หรือว่านำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไข เป็นช่วงที่คนรอบข้างทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะ มักจะนำปัญหามาให้ แต่ในข้อดีๆ มุมดีๆนะคะ ข้อที่1 ช่วงนี้ท่านจะมองขาดอ่านใจคนแม่นฝันแม่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรท่านได้ หากที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่กตัญญูต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณหรือครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ใจบุญชอบช่วยเหลือ เห็นคนที่ลำบากท่านมักจะยื่นมือเข้าไปช่วย เห็นสัตว์ที่ลำบากหรือว่าเจ็บป่วยท่านก็มักจะยื่นมือเข้าไปช่วย ช่วงนี้ล่ะค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะคอยช่วยเหลือท่าน จะหนุนนำสิ่งดีๆมาให้ท่าน ช่วงนี้ลางสังหรณ์ของท่านจะแม่นมากๆนะคะ หากที่ผ่านมาท่านเป็นคนใจบุญอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น และสามารถใช้ความรู้สึกของท่านนั้น ช่วยท่านตัดสินใจในบางเรื่องได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าใจใหญ่อย่าใจนักเลงก็พอ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจ ทีนี้ความรู้สึกบอกว่ายังไง ให้ท่านตัดสินใจตามนั้นได้เลย สมมุติหากท่านจำเป็นที่จะต้องเดินทางเพื่อไปติดต่อหรือว่าไปธุระที่สำคัญมากๆ หากท่านมีความรู้สึกว่าว้าวุ่นใจ มันเหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นข้างหน้า ไม่ค่อยอยากเดินทาง ให้ท่านหยุดนะคะ ไม่ต้องฝืนเด็ดขาด อย่าฝืนเด็ดขาด ช่วงนี้ท่านจะสัมผัสกับคนที่เข้ามาหาท่านได้ด้วย ท่านจะสัมผัสได้เลยว่า บุคคลที่เข้ามานั้นมาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวท่าน หรือมาเพราะความจริงใจ และเป็นช่วงที่ท่านหากศรัทธาสิ่งใดแล้วท่านก็จะเข้าไปใกล้ชิดแบบจริงจัง ชนิดที่ว่า ที่ไหนมีสิ่งที่ท่านเคารพนับถือท่านจะดันด้นไป ท่านจะหาทางไปจนได้ มี10ที่ท่านก็จะพยายามไปให้ได้มากที่สุด และหากท่านสนใจอะไรแล้วหรือว่าทำงานอะไรอยู่ก็ตาม ท่านจะทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากๆ เป็นช่วงที่ท่านสติปัญญาเปิด หากมีปัญหาเกิดขึ้นท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้ไวมาก แต่ช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามอย่าใจใหญ่อย่าโลภมาก อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น หากจำเป็นจะต้องนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอด ท่านก็ต้องศึกษาให้ดีๆ และให้ท่านค่อยๆลงทุน อย่าหวังรวยในครั้งแรก ให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่มจะดีกว่า หากท่านจะร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครก็ตาม ท่านจะต้องมีหนังสือสัญญาที่ชัดเจน หรือต้องมีพยานรู้เห็นทุกครั้ง ห้ามใช้คำว่าใจวัดใจโดยเด็ดขาด ช่วงนี้ท่านใจใหญ่ใจนักเลงหากทำอะไรแล้วจะสุดกับสิ่งนั้นอย่าใจอ่อนขี้สงสารนะคะจะช่วยเหลือใครก็ตามขอให้ท่านช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้ก็พอค่ะหากไม่ไหวห้ามฝืนเด็ดขาดห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาดอย่าหลงเชื่อในสิ่งที่เขาพูดจาหวานล้อม นั่นก็เป็นเพราะว่าเขารู้จุดอ่อนของท่านหากท่านรักใครท่านรักจริงหากท่านช่วยเหลือใครท่านก็จะช่วยให้ถึงที่สุดระวังจะเดือดร้อนจากการช่วยเหลือคนอื่นระวังจะเสียรู้เงินทองหมดบัญชีเพราะเชื่อคนอื่นและไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าไว้ใจ ใครให้คิดก่อนพูดเสมอด้วยช่วงนี้นะคะปากอย่าไวอย่าใจร้อนวู่วามระวังจะเสียชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองจากการที่ท่านนั้นใจร้อนมากจนเกินไปทำอะไรไม่รู้จักคิดนั่นเองนะคะช่วงนี้ท่านหัวร้อน จะทำอะไรก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาและควบคุมอารมณ์ ของท่านให้ได้อะไรที่ไม่ดีห้ามทำโดยเด็ดขาดระวังนะคะความลับจะถูกเปิดเผย การงานของท่านในช่วงนี้ท่านทำงานเก่งผลงานออกมาดีมากหากได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นไหนก็ตามไม่ว่างานนั้นหรือว่าโปรเจกต์นั้นจะยากมากเพียงใดจะหินเพียงใดก็ตามไม่เกินความสามารถของท่านให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะช่วงนี้งานบางงานคนอื่นทำไม่ได้แต่ท่านทำได้จึงเป็นที่มาของการที่ว่ามีคนเข้ามาหาท่านเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่คนเดือดร้อนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างบ่อยทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยและเป็นช่วงที่คนรอบข้างจะช่วยเหลือท่านด้วยในเวลาเดียวกันหากท่านติดขัดมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องนั้นๆและเป็นคนเก่าๆเดิมๆที่เคยช่วยเหลือท่านมาเป็นประจำขอเตือนท่านเรื่องเงินเงินทองทองอีกนิดนึงนะคะข้อนี้เป็นข้อที่2เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้น คนภายนอกจะมองว่าท่านร่ำรวยเพราะว่าท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นรายรับที่ท่านไม่ได้รับเป็นประจำบางท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ หรือบางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นมีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือขึ้นพยายามอย่าทำตัวรวยอย่าขยันโพสต์เรื่องที่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ซื้อนั่นซื้อนี่ก็อย่าขยันโพสต์นะคะเพราะการที่ท่านโพสต์จะเป็นการเรียกให้คนเข้ามารบกวนท่านด้านเงินเงินทองทองระวังนะคะจะมีคนเข้ามาหลอกลวงระวังมิจฉาชีพอย่าหลงเชื่อหากมีใครเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุนต่างๆนานาโดยที่เขานั้นนำผลประโยชน์มาหลอกล่อหรือว่าจะนำเงินไปต่อยอดในช่วงนี้ ขอให้ท่านนั้นคิดให้ดีๆช่วงนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง มีคนรอบข้างจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่ มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่าน ในช่วง2เดือนนี้ขอให้ท่านมีสติในการลงทุน มีสติในการช่วยเหลือเงินของเรา อย่านำไปใส่ไว้ในมือใครค่ะ เดี๋ยวท่านจะเสียใจในภายหลังนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นคนที่ท่านถูกชะตาอาจจะมาในลักษณะของเพื่อนใหม่ หรือว่าคนรัก 2 เดือนนี้บุคคลคนนี้จะเข้ามาหาท่าน จะได้รู้จักกันโดยบังเอิญ หรือไม่ก็เกิดจากการทำงาน โดยภาพรวมดาวพระเกตุย้ายครั้งนี้นะคะ การงานและการเงินดีขึ้น จะทำอะไรก็ตามขอให้มีสติเยอะอยู่ตลอดเวลา จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมาขึ้นอยู่กับ บุญและวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ แต่จะเกิดขึ้นแน่นอนจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ